เอากาสวัสดีนะครับผมเพื่อนเพื่อนเพียงน้อยไส้ทองนงเบอร์สุขุสุขคนนะครับเพื่อนๆในช่วงยามมื้อเช้าเนาะเดี๋ยวเราจะพอกับเพื่อนๆนะครับในช่วงยามมื้อเช้านี่ก่อนเฮาสิเดินทางนะครับเพื่อนๆเนาะก็สิมาแก้เลขให้เพื่อนๆนะครับผมเพราะว่าเฮาเห็นเลขผิดนะครับเพื่อนๆเนาะที่คลิปลงให้เพื่อนๆไปว่านก็คือหลักสิบบนนี่นะครับผมเนาะในสูตรนี่นะครับผมเดินดีเดินยาวต่อเนื่องนะครับเนาะ3สูตรชนนี่นะครับเนาะนะครับผมอันนี้มันก็ได้3ตัว2ตัว1ตัวก็แล้วแต่มันสิชนมากครับชนมากตัวใดก็จับเอาตัวนั้นนะครับเป็นหลักสิบนะครับเนาะแล้วก็เดินดีนะครับเนาะเดินดีมันก็ยังบ่ทันผิดนั่นเองนะครับเพื่อนๆเนาะในงวดนี้ก็เลขก็มาสวยอยู่นะครับเนาะแล้วเลข9มาหลักสิบนะครับอันนี้0กับ1เลข1มาหลักสิบ7 9 0 1เลข1มาหลักสิบนะครับอันนี้1ตัวเดียวนะครับ1ตัวเดียว1มาหลักสิบเลยนะครับเนาะแล้วก็งวดต่อมานี่นะครับเนาะได้2ได้4ตัว2 8 1 5นี่ครับเนาะเลข5มาหลักสิบนะครับเนาะแล้วก็งวดต่อมานี่นะครับ5 7 6นี่นะเลข7มาหลักสิบนะครับเนาะ5 7 6เลข7มาหลักสิบแล้วก็งวดต่อมานี่มี4ตัวนะครับหลายจักน้อย0 1 2 4เลข0มาหลักสิบเอางวดล่าสุดเนาะ097นี่นะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมแล้วบานที่ในสำหรับงวดนี้นะครับเพื่อนๆเนาะเฮาเฮ็ดผิดนะครับเพื่อนๆนี่เฮาเฮ็ดบวกเลขผิดเพื่อนๆเพิ่นกระทักท้วงมานะสูตรที่2มันผิดว่าซั่นมามันก็ผิดตัว สารเพื่อเบอร์ไปทั่วทิพย์ทั่วเดียนมันก็สารพ้นจักหน่อยนะครับเทิงไล่นะครับผมเหมือนไล่กำลังวนว่ายน้ำไล่นะครับเดี๋ยวเฮาก็สิแจ้งเรื่องไล่น้ำนะครับเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวเด้อนะครับเดี๋ยวเฮาสิมาบวกลบตัวนี้ใหม่นะครับเนาะเพื่อนๆเนาะนะครับผมเดี๋ยวเฮาสิลบตัวเฮาเขียนผิดนี่นะครับเนาะ ตัวเฮาเฮ็ดผิดเฮาก็สิลบนะครับเนาะ เพื่อนเฮาสิบวกใหม่นะครับเนาะบวกใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเนาะเพราะว่าตัวนี้มันก็ต้องเปลี่ยนนะครับตัวที่ได้ตัวเด่นมานี่มันก็จะเปลี่ยนนะครับเนาะเพื่อนเนาะนะครับผมเดี๋ยวเฮาก็สิมานะครับผมบวกใหม่นะครับเพื่อนๆเพื่อนก็ว่าว้ายว่าซั่นมาเจ้าเพศไปทั่วทีบเจ้าว่าซั่นว้ายจังมาเนาะนะครับผมสารเพอเบอร์ไปทั่วทีบทั่วแดนนะครับเพื่อนๆเนาะ นี่นะครับผมเดี๋ยวบวกใหม่นะครับเนาะ มันจะเป็นไปทั่วทีบเลย8บวก7ได้7ไปนะวู้ไปภาวานะครับเนาะ8บวก7มันเป็น15นะครับเป็น15มันก็ได้5นะครับเนาะได้5นี่ครับได้5นะครับ5แล้วก็ไปที่ละเตี้ยม5แล้วก็6นะครับไป4ตัวเนาะ6แล้วก็7แล้วก็8นี่นะครับเพื่อนๆมันต้องเป็นแบบนี้5 6 7 8นะครับเนาะแล้วบานทีนี้นะครับเพื่อนๆจังจังบานนี่จังนะครับเนาะ เลขนะครับเพื่อนๆเนาะ เลขนะครับเนาะมันที่ส้นกันเพียงตัวเดียวเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆตัวเดียวโคโลเลยบานนี่นี่นะครับผมจังเลยบานห้างวดนี่นะครับเนาะเพราะว่าเลขมันชนกันเพียงตัวเดียวใน3สูตรเขาเอา3สูตรเด้นะครับเนาะ3สูตรเอา3สูตรเลยนะครับเอาตัวเดียวเลยเด้นะครับเลขสูตรนี้มันต้องการเพียงตัวเดียวเพราะว่า ถ้ามันชนมากนะครับเนาะถ้ามันชนตัวใดมันมาตัวนั้นเด้นะครับ3ตัวนะครับมันมีอยู่งวดหนึ่งที่มันชน3ตัวนะครับผมก็คือตัวนี้นะครับนี่นะครับนี่งวดนี้มันชน1ตัวเดียวนี่ครับ1มาเลยนะครับงวดนี้นะครับเดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งนะครับเนาะ นี่ครับ890นะครับเฮาลบเฮาเขียนใหม่นะครับเนาะนี่นะครับบานที่นี่เลขมันสิชนกันไปที่ตัวนี้นะครับเพื่อน เลข6นี่นะครับเพื่อนๆมันชนกันเลข6เพียงตัวเดียวนะครับซุ่มนี่มี2ตัวนะครับ จัง8นี่ก็มี2ตัวนะ9มีตัวเดียวนะครับผม7มีตัวเดียว2มีตัวเดียว5มีตัวเดียวนะครับมี9นะครับมี9นะครับ9กับมี2มีตัวเดียวนะครับมี8นะครับมี2ตัว0ก็มีตัวเดียวเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆในงวดนี้เด้อในงวดนี้นะครับได้6ตัวเดียว นี่ละนะครับเพื่อนๆรอผลเลยนะครับรอผล นี่นะครับผมรอผลเลย นะครับผมนี่นะครับผมเลข6นะครับ นี่นะครับเนาะได้6ตัวเดียวนะครับเฮาแก้ออกมาเรียบร้อยได้6ตัวเดียวนะครับเพื่อนๆเด้อแก้ให้เพื่อนๆแล้วเด้อนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเฮาบวกผิดว่าในสารวนไปหน่อยนึงนะครับเนาะเอานะครับผมกาแก้ให้เพื่อนๆนะครับเรียบร้อยไปนะครับเราได้6ตัวเดียวเด้อหลัก10บนงวดนี้ได้6ตัวเดียวนะครับเพื่อนๆนี่จังเลยนะครับเนาะเอาบานที่นี่นะครับเพื่อนๆต่อไปเฮาสิมาอ่านรายชื่อเพื่อนๆนะครับ ล่าสุดเลยนะครับเนาะรายชื่อของเพื่อนๆล่าสุดเลยนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะเฮากสิมาไล่ซื้อนะครับผมสำหรับไล่ซื้อของเพื่อนๆนะครับเนาะนะครับผมล่าสุดเลยตั้งแต่ฮอด7 โมงนี่เลยนะครับในขณะตอนนี้นะครับเนาะ นี่นะครับเดี๋ยวเฮาสิอ่านไปทีละรายชื่อนะครับคุณวิชัยชัยอิว 2,000 คุณกนกวัน300คุณแม่นครพนมคุณหรือคุณชัชดา 2,000 คุณพิสิทธิ์นะครับผม พจน์สูงเนินเนี่ย 2,000 นะครับรอบแรกนะครับคุณสัญญา 1,000 บาทคุณสุนันท์500คุณแม่เตียนหรือคุณแม่หน้า 1,500 บาทคุณภาพร500คุณสุชาทิพย์200คุณมงคลสมแก้ว500คุณสุดารัตน์100คุณนิชารัตน์ 1,000 คุณดวงแก้ว300คุณภูนฤทธิ์500พันอากาศเอก 1,000 นพพล500นะครับคุณแม่นางสมหมาย400 บาทคุณทวีศักดิ์300คุณนางสาวทิตาวี200คุณสุนันท์รอบ2ใน300คุณแม่นางสมศรีนะครับผม600 บาทนะครับเนาะนางสาวกัญญาริน300นะครับจรูนนะครับคุณจรูน 1,499 บาทนางคุณดวงสมน 1,000 บาทนายเกษมศรีคำ200 บาทคุณจันทิมา108 บาทคุณบรรพต200 บาทนะครับเนาะนะครับผมแล้วก็คุณสุปรีชา200 บาทคุณ พิสิทธิ์นะครับ พิสิทธิ์ในรอบ2นะครับเนาะ 1,000 บาทนะครับคุณเฉิดฉายแต่ว่าซื้อตู่นะตู่นะครับเนาะ ตู่นะครับเพิ่นแจ้งมาแล้วนะครับผมโพสที่โอนเงินมาซื้อว่าตู่นะครับตู่นะครับเนาะคุณตู่เด้อนะครับเนาะ นะครับผมคุณตู่เด้อนะครับ คุณพิสิทธิ์รอบ2นี่เป็นของคุณตู่นะครับเนาะคุณตู่นะครับผมเอาโอเคนะครับเนาะนะครับผมคุณตู่นะครับ 1,000 บาทคุณพิสิทธิ์รอบ2เนาะแล้วก็คุณเฉิดสาย200 บาทคุณคชทาน199 บาทคุณกฤตพล200 บาทคุณภัทรวดี500 บาทคุณจิตติ300 บาทคุณเพ็ญศรี500 บาทคุณวิรัต500 บาทคุณกันทิมาพร 1,000 บาทคุณพิสิทธิ์800 บาทนางสาวน้ำทิพย์100 บาทนางสาววรัญญา500 บาทคุณสมพร100 บาทคุณสุกัญญา150 บาทนะครับแล้วก็ผู้ไม่ประสงค์ออกนาม 3,000 บาทนะครับผมคุณ ณัฐฐากุล400 บาทคุณพัชริน500 บาทคุณภูบาล500 บาทคุณจุรีพร200 บาทคุณธีรพงศ์300 บาทคุณณัฐเอก 1,000 บาทคุณสุพินิจ300 บาทคุณประภัสสร100 บาทคุณสุชาติผลเจริญ700 บาทนะครับเนาะ คุณธนพร 1,000 บาทนะครับคุณพัศกร200 บาทนะครับคุณนิรุตนะครับ200 บาทคุณณัฐกิจ500 บาทคุณเสริมชัย200 บาทนะครับคุณจุธามาศ300 บาทคุณบุญปุญญนุช200 บาทคุณ ประเสริฐนะครับเนาะ 1,000 บาทคุณพุทธิพงศ์ 1,500 บาทคุณชวันรัตน์500 บาทคุณเชี่ยวชาญ 1,000 บาทคุณช่วงพูนทรัพย์500 บาทคุณณัฐภาสร 1,000 บาทคุณสถิตนะครับผมเนี่ยโพคจันทร์นะครับแล้วก็เพื่อนเนี่ยเขารวมทั้งหมด400 บาทนะครับเนาะนะครับ100 100 100 100นะครับคุณรำพึงเดชมาคุณจุริ รุจิราจิรพงศ์100 บาทคุณสุธีแสวงชัย100 บาทคุณสุนิสา200 บาทคุณนวลละอ300 บาทคุณนงนาถ300 บาทคุณสายถวย200 บาทคุณสิรินาถ300 บาทคุณสมหวัง500 บาทคุณโกวิท 2,000 บาทคุณบุญสม 4,500 บาทนะครับเนาะ แล้วก็ร้อยอากาศเอกพงศกรโพธิเป่ง500 บาทคุณวัสมน500 บาท คุณอัภภาวัน200 บาทคุณสังเวียน500 บาทคุณนางสาวณัฐทิชานะครับ500 บาท คุณพิมพรนะครับ300 บาทคุณวิรุณพันธ์นะครับวิรุณพันธ์หรือวิรุณอย่างภาษาอังกฤษนะครับเนาะอ่านผิดกับขออภัยด้วยนะครับเพื่อนเนาะ คุณวิรุณพันธ์119 บาทนะครับคุณชวีวัน200 บาทคุณภัทรฤทัยนะครับ200 บาทคุณวันนี200 บาทเอ้ย300 บาทนะคุณวันนี300 บาทเนาะคุณเยาวนี200 บาทคุณชาตินะครับคุณชาติกลางสวัสดิ์นี่นะครับเนาะคุณชาติกลางสวัสดิ์200 บาทนะครับเนาะคุณอรสา500 บาทคุณมานะ200 บาทคุณอนันต์300 บาทคุณ ศิรเชษฐ์ 1,000 บาทคุณพรชัญญานะครับ200 บาทคุณอานนท์500 บาทคุณสิริวัล200 บาทคุณมาลีวัน500 บาทคุณวิการดานะครับวิการดา500 บาทนะครับคุณมนตา200 บาทคุณสมเกียรติ100 บาทคุณพัฒนาพร108 บาทนะครับแล้วก็คุณ พิพาสอนนะครับเนาะ คุณพิพาสอน ถ้าอ่านผิดขออภัยเลยนะครับเนาะพิพาสอนนะครับ300 บาทนะครับเนาะ นะครับคุณธีรพล300 บาทคุณพาสิริ200 บาทคุณสมเกียรตินะครับ200 บาทนะครับ คุณสมเกียรตินะครับเนาะ นะครับผม200 บาทคุณ เพิ่มศักดิ์นะครับคุณเพิ่มศักดิ์300 บาท คุณบุญช่วย144 บาท คุณภัครดานะครับเนาะอ่านถือบ่อ่านผิดขออภัยเด้อคุณภัครดานะครับเนาะ คุณภัครดา500 บาท คุณคณิษฐา 2,000 บาทนะครับตอนเช้านี้เนาะแล้วก็ในช่วง7โมงนะครับ7โมงครึ่งนี่นะครับเนาะล่าสุดนี่คุณประจักษ์300 บาทนะครับนี่ล่าสุดแล้วนะครับล่าสุดแล้วนะครับถ้าหลังจากนี้ไปนะครับเพื่อนๆเนาะก็จะต้องเป็นคลิปต่อไปเพราะว่านี่ล่าสุดแล้วนะครับ7โมงในวันที่9นี่นะครับเนาะ7โมงครึ่งนะครับในรายชื่อตัวนี้นะครับเนาะนะครับผมแล้วก็ร่วมทั้งหมดนะครับเนาะ 61,327 บาทนะครับเนาะ 61,327 บาทนะครับเพื่อนๆเนาะในเลขตัวนี้นะครับในเลขตัวนี้นะครับเนาะแล้วบานที่นี่นะครับเพื่อนๆเนาะ ที่แจ้งเพื่อนๆในทราบนะครับเฮากะสี แบ่งให้ช่อง 20,000 บาทนะครับเนาะ แบ่งให้ช่อง 20,000 บาทนะครับแล้วเหลือนี่นะครับที่เหลือนี่ก็คือ 4,100 41,327 บาท 41,327 บาทนะครับเนาะ นะครับผมนี่คือตัวนี้นะครับเนาะที่เราจะถวาย วัดนะครับเนาะ เฮาสิถวายวัดตัวนี้นะครับผม 41,327 บาทนะครับเพื่อนๆเนาะ นะครับผมเดี๋ยวให้ได้เขียนใส่นี่เนาะ FC นะครับผม นาบุญ Channel นะครับเนาะ 41,327 บาท 41,327 บาทนี่นะครับเพื่อนๆเนาะ นี่นะครับ เฮากะสีนะครับผมเป็นจำนวนเงินนะครับผมที่เฮาได้นำถวายท่านพระอาจารย์ทางวัดนะครับเนาะนี่นะครับผมจาก FC นาบุญ Channel นะครับ 41,327 บาทนะครับเพื่อนๆเนาะอันนี้เฮาสรุปเรียบร้อยแล้วเด้อนะครับเพื่อนๆเนาะหักให้ช่อง 20,000 นะครับเนาะแบ่งให้ช่อง 20,000 นะครับเพื่อนๆเพราะว่าช่องกาสิได้เอาไปนะครับผมใช้จ่ายในอะไรหลายๆอย่างต่างๆแล้วก็สิเหลือนิดๆน้อยๆนะครับพอได้แอดได้ซื้อน้ำชากาแฟนะครับผมการเดินทางแล้วแอดก็ที่ร่วมทำบุญนะครับเนาะนี่อันนี้นะครับเพื่อนๆตามที่จริงแล้วนะครับเพื่อนๆเพื่อนก็ให้แบ่งครึ่งนะครับเนาะเพื่อนให้แบ่งครึ่งแต่ว่าแอดบอแบ่งนะครับถ้าแบ่งครึ่งมันสิเป็น 30,000 นะครับ 30,000 30,000 แต่ว่าแอดก็ร่วมทำบุญนำไป 10,000 นะครับเนาะแล้วทั้งเบิดนี่นะครับแล้วก็และแอดเอาแบ่งไปที่ 20,000 นี่นะครับแล้วก็ให้วัด 40,000 นะครับผม 1,327 บาทนะครับเนาะ นะครับเพื่อนๆนี่นะครับอยู่ทั้งหมดนี้ นะครับผม นี่คือเงินนะครับเนาะนี่คือเงินทั้งหมดนี้ 40,000 นะครับเงินอยู่นี่ 40,000 นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40นะครับ40นะครับทั้งหมดนะครับผม 40,000นะครับอยู่นี่ 40,000นะครับเพื่อนๆนะ 40,000นะครับผมอยู่นี่ 40,000นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับเนาะนะครับ 40,000นะครับผม ตรงนี้นะครับ นี่คือจำนวนเงินทั้งหมด 40,000นะครับเนาะอันนี้ 40,000แล้วก็อีก 1,000นะครับอีก 1,000 นี่ 1,000 กับ 500นะครับ 1,000 กับ 500 เป็น 41,500นะครับเนาะ 41,000 40,000เอานะครับผมเริ่มไม่นะครับเนาะ นี่นะครับเนาะ ทั้งหมดนี่นะครับ 41,500นะครับนี่คือจำนวนเงินทั้งหมดนะครับนี่นะครับตามจำนวนนี้ 41,300นะครับผมกะที่บวกไปอีก200นะครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็น500นะครับไม่ต้องทอนนะครับไม่ต้องทอนนะครับผม 1,500 ไม่ต้องทอนนะครับเพราะว่าตัวนี้ที่เป็น 1,327 บาทนี่เฮาให้ 1,500 ไม่ต้องทอนนะครับเนาะอันนี้ตัวนี้เป็นจำนวนเงินตัวนี้นะครับตัวปลายมันนะครับอันนี้ตัวนี้เป็น 40,000นะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมเฮาก็สิเอาซองนี่นะครับผมนำนะครับผมตัวนี้นะครับซองนี้นะครับผมแล้วก็จะนำไปถวายนะครับผมถวายให้ท่านพระอาจารย์นะครับเนาะนี่นะครับผมในตัวนี้นะครับเนาะเดี๋ยวเฮาสิใส่ในซองนี้เลยนะครับเนาะเพื่อนนะครับผมเดี๋ยวเฮาก็สิเดินทางแล้วนะครับเพื่อนๆแล้วเราจะเดินทางแล้วนะครับ นี่นะครับเนาะนะครับผม นี่ครับนี่นะครับอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนี่นะครับ จำนวนเงินทั้งหมดนี้ 40,000นะครับเนาะ 41,000 ตามตัวนี้เลยนะครับผม นี่นะครับเนาะนี่ตามจำนวนนี้นะครับเพื่อนๆเนาะหักให้ช่อง 20,000 แล้วก็เหลือตัวนี้ 41,327 บาทแต่ว่าอยู่ในนี้ 41,500 บาทนะครับอยู่ในซองนี้นะครับเนาะเอานะครับผมกับที่ร้านเพื่อนไปเลยเฮาสิได้ออกเดินทางแล้วนะครับผมได้เวลาแล้วนะครับเนาะเอานะครับผมเพื่อนทุกคนนะครับผมเดี๋ยวเฮาจังคอยจะมาแจ้งรายการเพื่อนๆหลังจากที่เฮาไปกลับมาแล้วอีกทีนึงนะครับเพื่อนเนาะเอาสำหรับคลิปนี้นะครับเอสเซลไว้เพียงสำนีนะครับแก้เลขให้เพื่อนๆแล้วเด้อนี่นะครับเนาะแก้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเอานะครับผมรวมเงินทั้งหมดนี่ในล่าสุดนี่ 7:30 นะครับบัญชีล่าสุดนะครับของคุณประจักษ์เนาะประจักษ์มาล่าสุดนะครับมาล่าสุดนี่นะครับเนาะ 7:30 นะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้เจอกันสำหรับเพื่อนๆไปเลยนะครับเพื่อนเนาะสวัสดีครับ